สวัสดีค่ะ แม่ป้าพาทำพากินกับมาอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้แม่ป้าได้ซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้องซุปหน่อไม้ใส่อันเห็ดปวกเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดปลวกค่ะพี่น้องเห็ดปลวก ซุปหน่อไม้เอิ้นซุปหน่อไม้หรือก้อยหน่อไม้นะคะก้อยหน่อไม้ใส่เห็ดปวกเนาะค่ะพี่น้อง ผักก็จะมีบักเขือเด้อค่ะหัวหอมแล้วก็ผักชีค่ะพี่น้อง ค่ะพอดีแม่เราเอามาให้นะคะพี่น้อง แม่เราเอาอันพวกเครื่องพวกนี้แหละค่ะแต่มาเอามาให้แต่เอามาก้อยเองค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมากินนำกันจ้า นี่ค่ะพี่น้องเห็ดปวกดอกงามงามกำลัง กำลังหวานเด้อค่ะพี่น้องแบบนี้ อืม หัวหอม เห็ดปวกค่ะ อาหารป่าเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> มีแต่ผัก <laughs> อาหารป่าทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดปวกเนาะค่ะ บักเขือหัวหอม มื้อนี้กินมังสวิรัติค่ะพี่น้อง อืม อืม <coughs> บักเขือหน่วยคือบักเขือคืนแต่ว่าหั้งเปราะดีเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดปวกหลายกว่าหน่อไม้เด้อค่ะนี่ อืม ผักที่เหลือมื้อวานนะคะพี่น้อง มะระขี้นกก็ยังอยู่ค่ะ แต่ว่าหั้นบ่ได้เอามากิน กินแล้วท้องเสียพี่น้อง ต้องเฮ็ดให้สุกซะก่อน มันเหลือแต่พวกดิบเนาะค่ะ อืม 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 แมงวัน อืม ออนซอนเห็ดปวก อืม หัวหอม อืม <coughs> ผักกะจ้อนนี่ก็เข้ากันเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดมาหลายๆนี่กินผู้เดียวบ่เบิดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เอามาโชว์ให้ มันหลายๆค่ะพี่น้องจะเป็นตากินเนาะ เขือ <coughs> อืม หัวหอม <coughs> เมื่อวานนี้ฝนตกค่ะพี่น้องตกคักคัก พากันออกไปหน้า ตกเกือบซุมื้อค่ะยามมื้อแลงมา อากาศเย็นสบายดีค่ะ ก้อยหน่อไม้ใส่เห็ดปวกโอ้ยแซ่บหลาย หัวหอม <coughs> หัวหอมแขกเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆ <coughs> อืม แซ่บหลายค่ะพี่น้อง ก้อยหน่อไม้ใส่เห็ดปวกเด้อค่ะพี่น้อง ผักก็เบิดหลายเติบค่ะ ก้อยหน่อไม้ก็เบิดหลายเติบค่ะ แม่ป้าก็อิ่มแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บหลายค่ะ แซ่บหลาย